เกิดจากลูกสาวผมนะครับเป็นคนทานยากไม่ยอมทานผักไม่ยอมทานหัวหอมไม่ยอมทานมะเขือเทศไม่ยอมทานทุกสิ่งอย่างที่เป็นผักพอพิซซ่าทั่วไปมันใครๆก็มีผมก็เลยคิดว่าเอากลับยัดเข้าไปอยู่ด้านในแทน สวัสดีครับกฤติน มุจินดานะครับชื่อเล่นดี้ครับเจ้าของร้านนู๋ดี้-ยัมมี่พิซซ่าทอดครับผม สำหรับแบรนด์ที่มาของนู๋ดี้นะครับเริ่มจากที่ผมเนี่ยเป็นคนกรุงเทพจบด้านการโรงแรมของดุสิตนะครับแล้วย้ายมาอยู่ลำปางครั้งแรกเนี่ยคือตัวผมเองชื่อดี้ส่วนแฟนผมชื่อหนู เวลาคนที่อยู่ในแถวแถวบ้านที่เขารู้จักกันเนี่ย เขาไม่รู้ว่าเขาจะเรียกชื่อผมว่าอะไรเขาเลยเรียกว่านู๋ดี้ เขาเรียกชื่อทั้งแฟนผมและผมรวมกันตลอดมันเลยกลายเป็นที่มาว่าอ่ะโอเคถ้าทุกคนอยากเรียกเราว่านู๋ดี้งั้นผมก็เลยจะตั้งชื่อแบรนด์ว่านู๋ดี้แต่ส่วนที่ยัมมี่นั้นเนี่ยยัมมี่มันแปลว่าอร่อยผมไม่ได้มี Product เดียวเราจะออก line Product อีกหลายอย่างเราก็เลยจะต้อง Advance ไว้ก่อนในส่วนของยัมมี่ครับผม ก็ส่วนพิซซ่าทอดนะครับเกิดจากลูกสาวผมนะครับเป็นคนทานยากไม่ยอมทานผักไม่ยอมทานหัวหอมไม่ยอมทานมะเขือเทศไม่ยอมทานทุกสิ่งอย่างที่เป็นผักผมก็เลยคิดค้นในการทำซอสใส่ทุกอย่างที่ควรจะใส่เข้าไปให้เด็กทานแต่เราสับละเอียดนะครับก็เลยเกิดเป็นที่มาของการเป็นพิซซ่าทีนี้ซอสพิซซ่าทั่วไปมันใครๆก็มีผมก็เลยคิดว่าเอากลับยัดเข้าไปอยู่ด้านในแทนแล้วใส่ชีส ซึ่งเกิดรูปแบบความแปลกใหม่ของพิซซ่าและส่วนที่มาของกระชายขาวเนี่ยมันเหมาะกับยุคโควิดก็คือกระชายขาวมันมีฤทธิ์ในส่วนของการต้านโควิดเราเลยนำกระชายขาวเข้ามาซึ่งมันมีฤทธิ์ร้อนแรงแต่เราจะเอากระชายขาวเนี่ยใส่เข้าไปกับพริกหม่าล่าด้วยเพื่อให้เกิดความเผ็ดร้อนและทานง่ายขึ้นครับผม ตัวพิซซ่าเราเนี่ยมันง่ายมันง่ายยังไงมันง่ายในการทานเพราะมันเป็นชิ้นทุกอย่างมันพร้อมเสร็จสรรพที่จะทานแล้วก็คือ grab and go และพิซซ่าผมมันสามารถ adapt มาใส่กับกระชายได้ มันก็เลยไม่แปลกที่จะเอาเข้ามาลองทำดู ติดต่อในช่องทางของ Facebook ก็ได้นะครับนู๋ดี้-ยัมมี่พิซซ่าทอดเจ้าแรกและเจ้าเดียวของลำปางลูกค้าท่านใดอยากซื้อไปลองทานสามารถซื้อไปได้เลยนะครับเพราะสามารถเก็บได้หกเดือนการันตีความอร่อยจากเชฟดุสิตธานีครับผมโลโก้ของจริงต้องแบบนี้